แฟนรุ่นลุงของ BNK48 ขอเสนอ
さあ行くぞ。
จ้า กระสือมีไส้ใช่ป่ะ แต่หัวใจเรามี Mewnich นะ แต่หัวใจเรามี Mewnich นะ
อาจดูตัวเล็กอย่างนี้ แต่ใจมันบิ๊กกว่านี้ อย่ามาเกเรแบบนี้ไม่ดีไม่เอา อาจดูตัวเล็กอย่างนี้ แต่ไม่ยอมใครที่ไหน ถ้าอารมณ์เสียเมื่อไรเรื่องยาว ถึงตัวเล็กก็ใจใหญ่
ชวนไปงานจับมือหน่อยเร็ว
ไม่มาจังวันแล้วนะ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  ชวนยังไงล่ะถ้าเขาไม่ไปเขาก็ไม่ไปหรอกถ้าเขาไม่ไปเขาก็ไม่ไปหรอกถ้าเขาไม่ไปเขาก็ไม่ไปหรอก
Mewnich
ถึงแม้ตัวแค่นี้ จะลองมาจะลองมาถึงตัวเล็กก็ใจใหญ่ จะลองมาจะลองมาถึงแม้ตัวแค่นี้